สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป้องพามาลงที่ สวนทุเรียนแปลงใหม่นะครับ อันนี้คือทุเรียนอายุได้ประมาณหกเดือนเนาะที่เราปลูกไป มันก็จะมี
หกเจ็ดเดือนละ
ขนาดนี้มั่งเล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับ ตามความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์ที่เราเอามาปลูกกันนะครับ ตอนเนี้ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยเเป็นการ ดัดกิ่ง ทุเรียนนะฮะให้มันเป็นแนวขนานกับพื้นนะฮะเพราะว่าทุเรียนเนี่ยเวลา
แขวนลูก
เวลาเขาแฝนลูกเนี่ยเขาจะแฝนตามกิ่งพวกนี้ครับ นะ ถ้าเกิดมัน มันขนานได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยไอการแฝนลูกทุเรียนมันก็จะง่ายมันก็จะสวยขึ้นนะฮะ
ค่ะลูกลูกของทุเรียนมันก็จะไม่เบียดกันนะคะเพราะฉะนั้นผลของทุเรียนมันก็จะสวยอันนี้ก็คือเป็นชุดที่ รุ่นที่เราจะทดลองดัดตั้งแต่มันยังเล็กๆนะคะเพราะว่าการดัดตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราเราก็นำหลักการของการบอนไซต้นไม้นะคะก็คือดัดทรงมันเนี่ยค่ะเอามาปรับใช้ นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงรอดูนะคะว่าหลังจากที่เราทำการดัดตรงนี้ไปแล้วนะคะ
ได้ผลสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
อ่าจะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้ อันนี้คือเป็นการทดลองนะครับผมเราจะได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจ้งนะครับผม
ตอนนี้เราก็จะเก็บใน อี พี ที่หนึ่งนะคะก็คือวันที่เราเริ่มดัดนะคะ
แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะครับ